ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านทักษะการเขียนแบบเครื่องประดับด้วยคอมพิวเตอร์สถาบันอัญมณีเครื่องประดับไทยและการออกแบบ
ดอกเตอร์ปรินทร์บุญกนิษฐ์ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนากิจการและภาคีความร่วมมือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านทักษะการเขียนแบบเครื่องประดับด้วยคอมพิวเตอร์ สถาบันอัญมณีเครื่องประดับไทยและการออกแบบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ อาคารสถาบันอัญมณี เครื่องประดับไทย และการออกแบบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ศูนย์พระนครเหนือ โดยมีนายจิรพงษ์สมนึก ผู้เชี่ยวชาญด้านการเขียนเครื่องประดับด้วยคอมพิวเตอร์ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าอบรม ได้มีทักษะความรู้ ความเข้าใจ ถึงขั้นตอนการเขียนแบบเครื่องประดับด้วยคอมพิวเตอร์ นันทนาศรีมา วิทยุราชมงคลพระนคร รายงาน
สบคพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่วันนี้ สิบห้า รายเดินทางมาจากต่างประเทศ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้ว่าพบผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สิบห้า ราย โดยเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศและเข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ประกอบไปด้วยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สอง ราย ฮ่องกง หนึ่ง ราย ฮังการี หนึ่ง ราย ฝรั่งเศส หนึ่ง ราย สหราชอาณาจักร สอง ราย อินเดีย สอง ราย บาห์เรน สอง ราย สหรัฐอเมริกา หนึ่ง ราย เมียนมา สาม ราย และบราซิล หนึ่ง ราย จำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมในประเทศล่าสุดอยู่ที่ สี่พันสองร้อยหกสิบเอ็ด ราย เป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อภายในประเทศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ราย และผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ราย ส่วนผู้ป่วยรักษาหายแล้วเพิ่มอีก ยี่สิบแปด ราย รวมเป็น สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย ผู้ป่วยที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สองร้อยสี่สิบสี่ ราย สรุปยอดผู้เสียชีวิตสะสมคงที่ หกสิบ ราย รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี